สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบุญญาภาและเจริญนะคะ จากการสังเกตนะคะ หนูเห็นว่ามีผู้ที่ชอบปลูกต้นไม้กันเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอก ไม้ประดับ พืชผักสวนครัวนะคะ ไม้เศรษฐกิจ ก็มักจะมีเพลี้ยนะคะ เช่น มะเขือ ถั่วฝักยาว ดาวเรือง กุหลาบ รวมไปถึงต้นแก้วด้วยนะคะ เพลี้ยเนี่ยจะเป็นแมลงหรือศัตรูพืชขนาดเล็กนะคะ ที่จะคอยดูดสารอาหารจากต้นไม้ต้นนั้นนะคะทำให้การเจริญเติบโตเนี่ยหยุดชะงักลง หนูนะคะก็เลยสนใจที่จะทำสเปรย์สมุนไพรไล่เพลี้ยขึ้นมานะคะ โดยสะดวกรวดเร็ว หาของที่จะทำเนี่ยง่าย แล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อตัวผู้ใช้ แล้วก็ตัวต้นไม้ด้วยนะคะ วิธีการทำนะคะจะเป็นยังไงก็ลองไปดูกันเลยค่ะ โดยอย่างแรกให้เตรียมอุปกรณ์นะคะ หนึ่ง ขิง สอง ใบสะระแหน่ สาม ยาสูบ สี่ น้ำยาล้างจาน ห้า ผงไล่แมลงหรือเพลี้ยเซฟวิน หก น้ำหนึ่งลิตร เจ็ด หม้อมีหูจับ แปด หม้อมีด้ามจับ เก้า ที่กรอง สิบ กระบวย สิบเอ็ด ช้อนชา สิบสอง สากหิน สิบสาม มีด สิบสี่ เขียง สิบห้า ทัพพี สิบหก ขวดสเปรย์สองขวด สิบเจ็ด ต้นแก้วต้นที่หนึ่ง สิบแปด ต้นแก้วต้นที่สอง สอง ให้นำข่ามาทุบให้พอแตก แล้วก็หั่นส่วนที่ไม่ต้องการออก เทน้ำหนึ่งลิตรใส่หม้อ แล้วก็นำข่าที่หั่นแล้วนะคะ ไปต้ม เป็นเวลา สิบห้า นาทีค่ะ หลังจากผ่านไป สิบห้า นาทีนะคะ ให้ใส่ยาสูบ สามสิบ กรัม และใบสะระแหน่ ยี่สิบ กรัม ลงไปต้มต่อ สามถึงห้า นาทีค่ะ ระหว่างรอเดือดให้ใส่น้ำยาล้างจานลงไป หนึ่ง ช้อนชาค่ะ และคนให้เข้ากัน เมื่อต้มเสร็จให้นำไปกรองและพักไว้ให้เย็น หากพักน้ำไว้จนเย็นแล้วให้แบ่งใส่ในขวดสเปรย์ขวดที่หนึ่ง กรอกน้ำใส่ขวดสเปรย์ขวดที่สอง นำผงไล่แมลงหรือเพลี้ยเซฟวินตามท้องตลาด ใส่ผงลงในขวดสเปรย์ขวดที่สองที่ใส่น้ำแล้วครึ่งช้อนชา และเขย่าให้เข้ากัน โดยสรุปได้ว่าสเปรย์สมุนไพรไล่เพลี้ยที่ทำเอง กับสเปรย์ไล่แมลงหรือเพลี้ยเซฟวินตามท้องตลาด มีประสิทธิภาพที่ไล่เพลี้ยได้เทียบเท่ากัน และไม่เป็นภัยต่อต้นไม้ แต่สเปรย์ไล่แมลงที่ทำเองมีความปลอดภัยมากกว่าสเปรย์ไล่แมลงหรือเพลี้ยเซฟวินตามท้องตลาด เพราะสเปรย์ไล่แมลงหรือเพลี้ยเซฟวินตามท้องตลาด นั้นมีเซฟวินเป็นวัตถุอันตรายที่มีพิษ